ข่าวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับประเทศไทยกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งค่ะจากพี่ชายของเขาเองนะคะก็คือคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศก็คือนิเกอิเอเชียค่ะบอกว่าเป็นไปได้นะคะที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาก่อนเทศกาลสงกรานต์ในปีหน้าค่ะโดยที่สถานการณ์ในวันนี้นั้นไม่มีอะไรมาขัดขวางไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านได้จริงๆแล้วข่าวคราวการเดินทางกลับมาประเทศไทยของคุณยิ่งลักษณ์นั้นมีมาเป็นระยะระยะค่ะตั้งแต่นะคะจะกลับมาเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหรือเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะรวมทั้งนะคะมาจากปากของคุณทักษิณเองก็เคยพูดนะคะหรือเป็นรายงานข่าวก็มีค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในช่วงที่สถานการณ์เนี่ยอยู่ในจังหวะที่อยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญค่ะหรือว่าหน้าสิวหน้าขวานนั้นนะคะก็กลับมีการเปิดประเด็นนี้มาจากคุณทักษิณนั้นนะคะทำให้มีการวิเคราะห์ออกมาค่ะจากคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนค่ะคุณจตุพรมองว่าเป็นการแสดงอาการร้อนรนค่ะในสถานการณ์วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ และก็บอกว่าคุณทักษิณไม่น่ารีบพูดทั้งที่ไม่มีความแน่นอนอะไรเลยค่ะโดยคุณจตุพรเนี่ยเชื่อว่าสงกรานต์ก็ไม่ได้กลับหากจะกลับมาแบบเท่ๆโดยไม่คิดจะติดคุกแม้แต่วันเดียวค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยพูดถึงเส้นทางการกลับมาประเทศไทยของคุณยิ่งลักษณ์เอาไว้นะคะว่าบอกว่าถ้ากลับมานะคะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของกรมราชทัณฑ์ค่ะต้องเริ่มต้นที่กระบวนการศาลก่อนคือมีหมายขังที่ออกโดยศาลนะคะเมื่อรับหมายแล้วกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ปฏิบัติตามค่ะและตามกฎหมายของกรมราชทัณฑ์ปัจจุบันมีการยกระดับมากขึ้นหากเป็นผู้หญิงก็ต้องอยู่ในทัณฑสถานกลางยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายค่ะ นักข่าวถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเหมือนกันค่ะว่าจะมีการขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่เรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยออกตัวนะคะว่าสมัยที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะแต่สำหรับการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายราชทัณฑ์นะคะซึ่งไม่มีทักษิณโมเดลอะไรทั้งสิ้นค่ะ อย่างไรก็ตาม Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนมองว่าการส่งสัญญาณเรื่องการกลับมาประเทศไทยของคุณยิ่งลักษณ์จากคุณทักษิณเองนั้นนะคะต้องการให้มีผลต่อการเมืองภายในประเทศค่ะหลังจากที่สอเขาว่ากลไกต่างๆนะคะดูเหมือนจะออกอาการเกียร์ว่างค่ะจนกระทั่งนะคะคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะหลุดปากในเรื่องนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทีเดียวค่ะก็เป็นรายงานออกมานะคะแม้กระทั่งในเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีได้นะคะอย่างกรณีการแต่งตั้ง ประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนั่นเองค่ะซึ่งก็สะท้อนนะคะถึงการที่นะคะเกิดความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาลว่าจะมีอายุยืนยาวขึ้นฉะนั้นเนี่ยการที่คุณทักษิณนะคะส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์ก็จะตามกลับมานะคะในก่อนเทศกาลสงกรานต์ปีหน้านั้นก็เหมือนเป็นการตีปลาหน้าใสนั่นเองค่ะ